ก็มีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ สอบถามเข้ามานะ สนใจอยากจะต่อ รถหุ่นยนต์นะครับ แบบที่ผมประกอบอย่างนี้นะฮะก็อาจจะเห็นผ่านตามานะครับ ในคลิปวิดีโอนะครับ รถส่งของอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแจกแจงนะฮะรายละเอียดนะของการ ประกอบ แต่ผมจะไม่ประกอบให้ดูทั้งคันนะครับ จะมาแนะนำเรื่องของอะไหล่นะฮะเรื่องของอะไหล่ โอเค มาดูกันก่อนที่ตัวถังนะครับ ตัวถังนะ ตัวถังแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนที่ยังไม่รู้จักนะครับ เราจะเรียกว่าอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับ เบอร์ที่ผมใช้อยู่จะเป็นเบอร์ 2020 ไอ้คำว่า 2020 คืออะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นะ ตัวถังนะครับ คำว่า 2020 ก็คือมันจะมีขนาด ความกว้างนะครับ ความกว้างตรงนี้นะฮะ ความกว้างตรงนี้นะ 20 มิลนะครับ 20 มิล แล้วก็ความสูงของด้านนี้นะครับ 20 มิลนะ เราก็เลยเรียกว่าอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับ 2020 นะครับ นะ มันก็จะมีเบอร์ 3030 ก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับ อย่างตัวนี้นะ อย่างตัวนี้ จะเป็นเบอร์ 3030 ก็จะมี ด้านนี้นะครับ 3 เซนหรือ 30 มิลนะครับ ด้านนี้ก็ 30 มิลนะครับ ก็จะไล่ไปนะเบอร์ 40 40 ก็มีนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 2040 นะครับ ซึ่งด้านนี้นะฮะจะกว้าง 20 มิลนะครับ ด้านนี้ จะ 40 มิล เราก็เลยเรียกว่าอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับ 2040 นะครับ โอเคนะ แล้วทีนี้จุดที่แตกต่างกันนะครับ อีกนิดนึงก็คือ มันจะมีแบบที่เป็นร่องนะครับ เป็นร่องแบบเป็นร่อง nut ธรรมดานะครับ อย่างนี้นะ เป็นร่อง nut ธรรมดากับ V slot นะครับ V slot ในวิดีโออาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ อาจจะเห็นไม่ชัด ถ้าเป็นร่อง V slot เราจะสามารถเอาไว้ทำเป็นพวกรางเลื่อนนะครับ รางเลื่อนต่างๆนะ อย่างเช่นพวกเครื่อง CNC หรือไม่ก็ พวก 3D printer นะครับ มันจะใส่กับล้อแบบนี้ได้นะ นี่นะล้ออย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่าล้อ V slot นะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่จำเป็นนะครับ ถ้าเราไม่จำเป็นจะต้องเอามาทำแบบนี้ นะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ล้อมันจะหมุนไปตามรางอย่างนี้ได้นะครับ เห็นไหมฮะเนี่ย ทำให้เราสามารถแบบ ใส่ stepper motor นะครับ แล้วก็ให้มันหมุนไปตามรางอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ย ถ้าเราไม่จำเป็นต้องใช้แบบนี้นะครับ ให้เราเลือกแบบที่เป็นแบบ nut ธรรมดานะครับ ซึ่งถ้าเป็นรูแบบ nut ธรรมดาเนี่ยมันก็จะ ตรงนี้มันจะแข็งแรงกว่านะฮะเวลาที่เราขันน็อตเนี่ย มันจะ เกาะแน่นดีนะครับ แต่ถ้าเป็น V slot เนี่ยมันจะบุ๋มเข้าไปนะ จะบุ๋มเข้าไป นะครับโอเค เรื่องของอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนการยึดนะครับ ส่วนการยึด ส่วนการยึดเข้ามุมต่างๆนะครับ อย่างที่เห็นตามภาพนะครับ อย่างนี้นะ เนี่ย ยึดเข้ามุมต่างๆพวกนี้เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเรื่องของการ เจาะเฟรมอะไรวุ่นวายนะครับแล้วถ้าเราใช้ตัวฉากเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากนะครับ ฉากทุกอันเนี่ย ให้เราใช้แบบนี้นะครับ มันจะเป็นตัวยึดแบบนี้ เดี๋ยวอะไรชิ้นส่วนต่างๆเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับไม่ต้องห่วงนะนี่เป็นแบบนี้นะครับ เวลาที่เรายึดเฟรมจะได้ง่ายแต่ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 3030 นะครับ ฉะนั้นเวลาซื้อตัวฉากตัวนี้ก็ ให้ดูด้วยว่าเราซื้อเฟรมแบบไหนมานะครับให้มันตรงกันนะ ถ้า 2020 ก็จะตัวเล็กกว่านะครับอันนี้จะเป็นเบอร์ 3030 มันจะใส่ลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ ส่วนการเลือกซื้ออลูมิเนียม โปรไฟล์แบบนี้นะครับ ผมก็บอกก่อนนะว่า ให้หาร้านที่เขา พร้อมตัดให้ อย่าซื้อมาเป็นเส้นยาวนะครับ ถ้าเราไปตามโรงกลึงเขาจะมีแต่ เขาเรียกว่าเลื่อยไฟเบอร์เลื่อยไฟเบอร์ที่สลับตัดเหล็กอะ เวลาเราเอามาตัดอลูมิเนียมเนี่ย ผิวหน้ามันจะไม่สวยนะครับมันจะมุ่นมันจะมุ่นๆเลยนะ แต่ถ้าอยากจะตัดก็คือต้องไปหาตัดร้านพวกทำอลูมิเนียมกระจกอะไรพวกนั้นได้นะครับแต่ถ้าอยากจะสะดวกหาร้านที่เขา รับตัดตามไซส์ให้เราเลยนะครับ โอเคนะอลูมิเนียมโปรไฟล์จบ ต่อไปนะครับต่อไป พวกชิ้นส่วนต่างๆพวกนี้นะครับถ้าอยากเอาให้ง่ายก็คือใช้พวก รางตัว U สลับอันนี้คือสลับ งานสายไฟนะครับพวกตู้คอน sumer อะไรต่างๆนะครับตัวนี้นะ หาซื้อได้นะครับรางตัว U โอเคแล้วมีอะไรอีกนะตัวถังก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้เนาะตัวถัง ส่วนพวกมันจะมีพวก nut อะไรก็อันนี้เดี๋ยวค่อยเป็น detail เสริมไปนะเห็นไหมฮะมันจะมีตัว nut อะไรอยู่ตรงนี้ที่ผมเอาใส่ไว้ยึดนะครับขันน็อตพวกนี้ ต่อไปทีนี้เรามาคุยถึงเรื่องล้อกันบ้างนะครับเรื่องล้อ ต่อไปนะครับมาดู detail รายละเอียดเรื่องล้อนะครับผมใช้ล้อสกูตเตอร์นะครับล้อสกูตเตอร์ ชุดล้อหลังนะครับชุดล้อหลังสกูตเตอร์มันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะเป็นแบบนี้นะ ข้อดีของมันนะครับ มันจะมีผู้เล่นะผู้เล่ที่ติดมากับล้อสกูตเตอร์นะครับตรงนี้เราจะเรียกว่า เป็นแบบ HTD 5M นะครับ HTD 5M นะ จำชื่อมันไว้นะครับเพราะว่าเวลาที่เราไปหาผู้เล่ใส่กับมอเตอร์เราจะได้ มันต้องเป็นฟันแบบเดียวกันนะครับเป็นชนิดเดียวกัน ถ้าตรงนี้เป็น 5M แต่ตรงผู้เล่เราใช้ 3M สายพานมันก็จะไม่ลงร่องมันก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ เราจะเรียกว่าผู้เล่ HTD 5M ขนาดที่มันติดมากับตรงสกูตเตอร์เนี่ย มันจะขนาด 72 ฟันนะครับ ร่องตรงนี้นะฮะร่องฟันตรงนี้ 72 ฟันนะตรงนี้นะฮะ ทีนี้ถ้าเราเอาล้อ หลังมาเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีตรงนี้นูนออกมานะ ตรงนี้นะครับถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะครับเวลาเราประกอบรถมันก็จะนูนออกมา ประมาณนะครับ เดี๋ยววัดดูก่อนนะ มันจะนูนออกมาประมาณ3เซนครึ่งนะครับ นะ3เซนครึ่ง ทีนี้ถ้าใครอยากให้มันดูสวยงามนะครับ หรือถ้าเกิดใครซื้อไอตัวเฉพาะฝั่งนี้มาได้ก็ซื้อมานะครับแล้วก็เอาของล้อหน้านะฮะ ของสกูตเตอร์ ล้อสกูตเตอร์ล้อหน้าเนี่ยมันจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับนี่นะเนี่ย นี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้ เอามาประกบกันนะครับ นี่นะครับเอามาประกบกันอย่างนี้นะอย่างเงี้ย มันก็จะดู ไม่มีส่วนยื่นออกมานะครับนี่นะฮะก็คือผมใช้ล้อหลังเนี่ยใช้ล้อหลังนะ ตรงที่เป็นส่วนของผู้เล่แล้วก็ เอาของล้อหน้ามานะครับที่เป็นแบบนี้นะโอเค อันนี้จบไปเรื่องล้อนะครับเรื่องล้อจบไปนะเดี๋ยวใครมี อะไรสงสัยก็คอมเมนต์เอาแล้วกันนะครับ นี่นะคอมเมนต์สอบถามอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปมาดูแกนนะครับแกนยึดล้อนะครับแกนยึดล้อนะ ผมก็จะใช้ไอ้ตัวนี้นะฮะตัวนี้มันจะเป็นตัวยึดเพลานะครับตัวยึดเพลา ส่วนมากเขาจะใช้ใน เวลาประกอบเครื่อง 3D printer นะครับหรือเครื่อง CNC นะเห็นไหมครับตัวนี้นะตัวนี้ ลืมบอกไป ขนาดของ ตรงนี้นะครับของล้อสกูตเตอร์นะฮะ ขนาดของรูเนี่ยครับรูล้อเนี่ยรูล้อด้านในนะครับของสกูตเตอร์เนี่ยมันจะมีขนาด10มิลนะครับ10มิลลิเมตรนะครับ อย่างเหล็กเพลาตรงนี้นะครับ เนี่ยเขาจะเรียกว่าเหล็กสตั๊ดนะฮะเหล็กสตั๊ดนะ แต่ที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็นแบบสตั๊ดทุบขาวธรรมดาราคามันจะถูกกว่านะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะว่ารูล้อสกูตเตอร์เนี่ยมันมีขนาด10มิลนะครับ10มิล เวลาเราซื้อเหล็กสตั๊ดมาเนี่ยดูด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีขนาดเป็นหุนก็เป็นมิลนะครับอย่าลืมนะเหล็กสตั๊ดเนี่ยขนาด10มิลนะครับ ทีนี้ถ้าใครอยากจะได้ให้มันแบบแข็งหน่อยนะ ก็หาที่เป็นแบบสแตนเลสนะครับแต่ราคาก็จะสูงกว่านะครับแต่มันจะแข็งกว่าเหล็กสตั๊ดทุบขาวธรรมดานะครับนี้นะ เขาจะมีขายขนาด1 เมตรนะครับเดี๋ยวบางร้านเขาก็ตัดขายแบ่งขายคือ50เซนก็มีนะครับก็เลือกเอานะฮะเหล็กสตั๊ดขนาด10มิลนะครับ10มิล แล้วส่วนตรงล้อตรงนี้นะครับ ตรงล้อตรงนี้แกนยึดตรงนี้นะครับ มันจะเป็นปอก นะฮะ มันจะไว้ดันล้อนะครับตรงนี้นะ เห็นไหมฮะเนี่ยตรงนี้ นี่นะครับ ตรงนี้ผมใช้ของข้างในสกูตเตอร์นะ ข้างในสกูตเตอร์ที่มันจะมีตัวปลอกเนี่ยเอาไว้ยันนะครับ ยันระหว่างล้อไอ้ตรงเนี้ย ทั้งสองฝั่งนะครับ ของกระทะซ้ายขวาเนี่ยมันจะมีตัวนี้อยู่ แล้วมันมีอะไรเหลือนะครับ ผมก็เลยเอามานะ ขนาดของมันจะประมาณ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับแป๊บนึงนะ ขนาดของปลอกเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ4เซนนะครับ4เซนนะ มันจะเป็นตัวยันล้อนะครับ ยันกระทะล้อด้านในกับตัวยึดตรงนี้นะครับ สำหรับรายการผมจะใส่ไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ตัวเชฟตัวนี้ขนาด 10 มิลนะครับ โอเคนะครับ แกนยึดตรงนี้จบไปนะ จบไป แล้วทีนี้จุดที่จะต้องมี ก็คือ อย่าลืมนะครับ ตรง ขันน็อตยึดล้อตรงนี้นะฮะยึดล้อตรงนี้นะ นี่นะครับ ตรงนี้ จะต้องเป็นน็อตแบบกันคายนะครับน็อตแบบกันคาย ขนาด 10 มิลเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะ โอเค เรื่องล้อจบไปนะครับ เรื่องล้อก็จะประมาณนี้นะ detail นะครับอ๋อนิดนึงนะฮะ ไอ้ตรงสูบตัวเนี้ยค่อนข้างจะสูบลมยากนะครับ เราต้องซื้อตัวชุบอะแดปเตอร์มาใส่ด้วยนะครับ โอเคต่อไปนะครับ สายพานผู้เล่ HTD 5M ตัวนี้เป็นของล้อสกูตเตอร์อยู่แล้วนะครับล้อสกูตเตอร์อยู่แล้ว ส่วน จุดที่ยากนะครับ ผมบอกเลยว่าจะเป็นผู้เล่ตัวนี้นะครับ ผู้เล่ตัวนี้ ผู้เล่ HTD 5M ตัวนี้นะฮะแกนมอเตอร์ของเราใช้ขนาดไหนนะครับ อย่างมอเตอร์ส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นแกน 6 มิลนะ เราก็ต้องหาผู้เล่เนี่ยแกนข้างในเนี่ยให้เท่ากันก็คือขนาด 6 มิล แต่ร้านที่ผมใส่ลิงก์ไว้ให้ มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่ง เราต้องมาทำเกลียวในนะครับ สำหรับยึดตรงจุดนี้เอาเองนะครับ นี่นะครับสายพานนะของล้อสกูตเตอร์เลยนะครับนี่นะ จุดที่เป็นปัญหานะนี่ผม ไปเอาตัวอย่างมาแล้วนะครับ ปกตินะครับผู้เล่เนี่ย มันจะต้องมีรูนะฮะรูอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ให้เราสลับยึดกับแกนเพลามอเตอร์นะครับ ซูมใกล้ๆ เห็นไหมครับนี่นะ เนี่ยมันจะต้องมีนะครับ แต่ตัวที่ผมใส่ลิงก์ไว้ข้างใต้นะเขาไม่มีนะครับ เราต้องมาทำ เกลียวในใส่เองนะถ้าเพื่อนๆหาเจ้าที่เขา เป็นชนิด HTD 5M นะครับ แล้วทีเนี้ยเราจะต้องมาทำเกลียวในเองนะซึ่งผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ วิธีการทำเกลียวในนะครับ นี่คือข้อเสียนะฮะ แล้วก็จุดที่ยุ่งยากนะครับ จุดที่ยุ่งยากในการประกอบ ไอ้รถแบบนี้เพราะว่าเราต้องมาทำเกลียวในเองนี่แหละนะครับ ส่วนการต่อแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเพิ่มเป็นระบบ4ล้อก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะฮะ ก็ใช้ชุดเดียวกันนะครับ ใช้มอเตอร์เดียวกันสเปคเดียวกันนะครับ แต่ของผมทำเป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะใช้ล้อแบบ ล้อรถเข็นธรรมดานะครับ ตัวนี้ให้มันขับเคลื่อน2ล้อนะ โอเคนะครับ ถ้าผมตกหล่นตรงไหนนะ ก็คอมเมนต์สอบถามที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับ หรือมีข้อสงสัยนะครับ อยากจะซักถามนะครับ ก็ คอมเมนต์นะฮะ คอมเมนต์ที่ใต้คลิป โอเคครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ